สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอ้ POR Channel กันอีกแล้วนะครับพระเจ้าตอนนี้เรื่องแซ่บๆนั้นมันยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะทุกคนนะแอดมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในงานเนี่ยที่มีบรรยากาศเพิ่มเติมมีภาพเพิ่มเติมมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาช่วยแคะแกะเกากับแอดหน่อยว่าสิ่งที่แอดกำลังคิดนั้นมันเป็นความจริงใช่หรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะ อ่ะเริ่มจากเอาง่ายๆก่อนเลยภาพที่แอดอาจจะอัพไปบนชุมชนกันแล้วก็คือภาพนอริซ่าภาพพ่อเฟรดภาพ CEO อีก 2 ท่านด้วยนะครับที่ตอนนี้ก็ร่วมเฟรมกันเป็นที่เรียบร้อยข้างหน้ารถ Red Bull แล้วก็มีการร่วมมือกับ Kiss แล้วก็ Tag Heuer คือประมาณ 3-4 แบรนด์กันเลยนะทุกคนนะต้องบอกว่ารอบนี้นั้นเป็นการถ่ายแบบที่เป็นทางการแล้วนอริซ่าของเราก็ไม่รู้ไปในฐานะอะไรแหละแต่ไปในฐานะ CEO บริษัทเราเนี่ยอันนี้รู้จ้ะแต่ในฐานะอื่นๆอันนี้ก็แล้วแต่คาดเดานะจ๊ะเป็น support นะเนาะเพื่อนคนสนิทออกคอลเลคชันใหม่ทั้งทีแล้วก็เป็นงานแบบใหญ่ๆขนาดนี้นะจ๊ะก็ต้องไปร่วมแสดงความยินดีกันนิดนึงนะจ๊ะแต่ว่านอกจากจะมีภาพชัดๆแค่นี้กันแล้วเราไม่พอจ้ะเรามีวิดีโอตัวใหม่เพิ่มเติมกันมาด้วยตอนแรกๆแอดมองเนี่ยแอดก็ไม่ได้คิดหรอกไม่ได้แบบคิดอะไรเยอะก็แค่นอริซ่าของเราก็คงนั่งรับประทานอาหารอยู่แล้วก็นั่งมองบนเวทีเขากำลังแบบพูดนู่นพูดนี่ชื่นชมกันไปชื่นชมกันมาก็คือคุณรอนนี่ฟิชเนี่ยก็คือผู้ก่อตั้งคริสใช่ไหมเขาก็ออกไปแบบว่าพูดคุยตรงบนเวทีนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการชื่นชมเฟเดริกอาร์โนในการออกแบบนาฬิกาในครั้งนี้อะไรประมาณนั้นก็ว่าไปซึ่งที่เราสังเกตเพิ่มเติมนั้นเพื่อนๆลองดูดีๆแอดให้เวลาสัก 1-3 วิว่ามีอะไรที่มันน่ากรี๊ดในวิดีโอตัวนี้บ้างดูดีๆนะจ๊ะแอดจะ run ไปเรื่อยๆ 1 2 3 เฉลยแล้วนะก็คือที่นั่งด้านข้างๆของนอริซ่าของเรานั้นเป็นที่ว่างจะเป็นใครไปไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ก็ต้องเป็นพ่อเฟเดริกของเรานั่นเองที่นั่งข้างๆกันในงานในครั้งนี้ทุกคนแอดรู้เรื่องนี้ปุ๊บก็กรี๊ดบ้านแตกไปสิจ้าหนึ่งกรบ <laughs> ซึ่งต้องบอกว่านอริซ่าของเรามาในลุคที่บอกว่าดูเป็น CEO มากเปลี่ยนเรื่องนิดนึง <laughs> นอริซ่าของเราเป็นลุค CEO มากๆใส่ชุดตอนแรกๆเราไม่เห็นไงว่าด้านหน้ามีการโชว์ในส่วนของ LS ของน้องที่แบบเซ็กซี่และเห็นสะดือเล็กๆน้อยๆพอกรุบกริบนะจ๊ะก็แต่งตัวไปตามภาษาผู้หญิง working woman ที่เป็นกางเกงขายาวลงไปแต่ว่าเป็นเสื้อผ้าที่มีความพอดีตัวที่มีความให้เห็นสัดส่วนที่ชัดเจนที่นอริซ่าดูแลมาอย่างดิบดีนั่นเองนะจ๊ะซึ่งต้องบอกงานในรอบนี้นั้นก็จัดกันแบบหรูฮาหรูฮารามากอย่างที่แอดให้เห็นว่าบนโต๊ะเนี่ยตั้งแต่หัวโต๊ะยันปลายโต๊ะนะจ๊ะก็คือดอกไม้เรียงรายกันมากๆมีธงมีเทียนหอมอะไรก็ว่าไปซึ่งแบบว่าอลังการงานสร้างมากๆก็รอดูการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วก็แอดก็มั่นใจพอสมควรเลยว่านอริซ่าเนี่ยน่าจะต้องอยู่ดูเป็นอย่างแน่นอนเพราะน้องเราเนี่ยโอ้โหฟุตบอลก็ผ่านมาแล้วไหนจะเรื่องรถอีกมีความชอบเป็นแบบผู้ชายพอสมควรเหมือนกันนะจ๊ะชอบในเรื่องของความเร็วในเรื่องของแบบกีฬาฟุตบอลอะไรอย่างงี้จริงๆผู้หญิงสมัยใหม่ก็ชอบกันเยอะแต่นอริซ่าของเราก็เป็นกิจจลักษณะกันหลายๆครั้งนั่นเองนะจ๊ะจนแบบว่าก็เป็นภาพถ่ายไปทั่วโลกนะทุกคนนะก็รอดูในวันพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรเนี่ยแอดต้องเอามาฝากกันอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะจ๊ะส่วนวันนี้ก็หวีดหวีดฟินฟินจิ้นจิ้นกันไปก่อนแบบหอมปากหอมคอกรุบกริบกรุบกริบนะจ๊ะไม่กรุบกริบแล้วแหละตอนนี้คือกรีดลั่นบ้านแล้วเนอะ แล้วก็ไหนๆก็มากันแล้วขอมาแถมเรื่องน่ารักปิดท้ายกันสักเล็กๆน้อยๆจากแฟนชาวจีนนะจ๊ะก็คือ 57 แฟนชาวจีนลิซ่าในขณะเขามาเที่ยวไทยเขาก็มาเจอในส่วนของบูธก็เป็นน้องลิซ่าเนี่ยตั้งอยู่ด้านหน้านะจ๊ะแล้วเขาก็มีการถ่ายรูปแล้วก็พิมพ์ว่าในที่สุดฉันก็ได้พบลิซ่าที่ประเทศไทยอะไรแบบนี้ถึงจะเป็นคัทเอาท์หรือจะเป็นในส่วนของมุมขายของแบรนด์เทนทิสเต้ก็ตามนะจ๊ะแต่ก็ยังได้เจอหน้าน้องลิซ่านั่นเองนะก็น่ารักกันไปนะเพื่อนนะอ่ะแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมาคุยจะมาเมาส์มาฟินมาจิ้นกันต่ออย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวเสียบายไปก่อนนะครับสวัสดีจ้า